ขาดแดนเซอร์คุณบอล
ฮะ
ขาดแดนเซอร์
คุณเต้นได้ไหม
เต้นได้
จัดไป
โอเค
คนตอนนี้ไม่มีวี่แววเป็นไปแล้วถึงหญิงและชายบางก็รักบางก็เป็นรัก เต้นท่าชอบท่าชักท่าโชว์ เมืองนี้ใช่เกิดเมืองไหน เกิดเมืองไทยต้องเต้นอย่างไทยเต้นรำวงสามชาติไหม อ๋อเมื่อยเหรอน้องแป้งเต้นได้ไหมฮะ
โอ้โห
น่ารักมากเลย อยากจะถามน้องแป้งคำหนึ่ง
สุดยอดเลย ว่า
นั่นตูดคนหรือกำมังข้าวหมา เฮ้เฮ้
อันดนตรีไม่มีผิดภัย แต่อย่างไรไม่ควรคิดดู
จ้าจ้า
ลูกและหลานมีเอกลักษณ์ ให้ฟูมฟักในความเป็นไทย
ยอดมาก
เรื่องของรักเป็นเรื่องคนดัง เรื่องของล็อกเป็นเรื่องคนขาว
ขอเสียงปรบมือ
อยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาวกินละข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ขายหัวขายหัวฮะ
ผิดหวัง นิดหน่อยชะ
ไอ้ยะไอ้ยะ
ชะ น้อยใจในความเป็นไทยชะชะ
ฮันแน่ฮันแน่
ไม่รู้เมื่อไรชะชะคนไทยถึงจะรักของไทย
เฮ้ยดนตรีดนตรีดนตรีหยุดก่อนฮะ
ดนตรีดนตรี
ดนตรีหยุดแป๊บนึงครับว้าย
ดนตรี
อะไรอะฟังกำลังสนุกเลย
ประธานโทษข้างล่างฮะคุณมังปอน
ฮะ
ข้างล่างครับ
ก็ข้างล่างนี่ไงก็แขกผู้มีเกียรติเยอะแยะนี่ไง
ไม่ใช่คือข้างล่างมึงเนี่ย
ข้างล่างก็อาจารย์เขาเยอะแยะสวัสดีครับผม
ไม่ใช่อาจารย์
อะไรอะ
อันเนี้ยเนี่ย
บ็อกเซอร์คนเนี้ย
ข้างล่างมึงไม่ใช่ข้างล่างข้างล่างอาจารย์
ถึงว่าทำไมมันเย็นๆช่วงล่าง
ไม่เป็นไรบอกอาจารย์เลยว่าเดี๋ยวเราจะเล่นตลกกันแบบนี้ไอ้แป้งถอดกางเกงนี่ฮะ
เฮ้ย ไม่ถอดไม่ถอด
เดี๋ยวต้องขอก่อนอื่น
ครับผม
ต้องสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อน
อ่าฮะ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหต้องขนาด ข้างข้าง
เป็นคนมีมารยาท
ใช่
อ๋อ
แน่นอนมากเลย
สุดยอดมาก
ตอนขี้มึงนั่งพับเพียบขี้ด้วยไหมเนี่ย
ต้องบอกไว้เลยคุณมังปอน
ฮะ
อะไร
เรามาคืนสู่เหย้า
ครับผม
โรงเรียนราชวินิตบางเขน
เฮ้ยเดี๋ยว
ว้าย
ฮะ
มึงผิดที่แล้วไอ้ทิศ
อะไรนะ
ผิดที่แล้ว
เอาไม่ใช่บางเขนเหรอ
ผิดที่ผิดที่
ไม่ใช่
เฮ้ยกลับได้ผิดงาน
อ่านชื่อโรงเรียนให้ถูกๆครับคุณข้าวฟ่าง
อ่านให้ถูกหน่อย
คืนสู่เหย้าชาวฟ้าเหลือง ฉลองครบรอบ100 ปีโรงเรียนวัดราชโอรส
ใช่
สุดยอดมาก
คุณราชโอรสนี่ก็อายุ19 ปีแล้ว
ไม่ใช่วันนี้วัน
ฮะ
ที่19 มีนา
เอาวันที่19เหรอ วันที่19 มีนา
ครับ
ปี 2557
ครับผมก็อย่างเมื่อกี้ที่พ่อแม่พี่น้องเขาได้ถ่ายรูป
ครับ
โรงเรียนนี้เขาเรียกว่าผลิตศิลปินออกไปชั้นนำเยอะแยะคนดงคนดังมีเยอะแยะเลย
ที่นี่เลย
สุดยอด
ที่นี่เลยฮะ
เมื่อกี้ใครนะที่ขึ้นมาร้องเพลงชื่ออะไรนะ
คชาเดอะสตาร์
อะไรนะ
คชาเดอะสตาร์
โอ้ยสู้เพื่อนผมไม่ได้
เดี๋ยวมึงผิดค่ายแล้ว
เอาเหรอ
คชา AF
อ๋อใช่
คชาอย่ามาคุย
นี่
กัญชายังไม่คุยสักคำ
กัญชาเก็บไว้ก่อน
ไม่ใช่อันนี้เรื่องจริง
เก็บไว้เดี๋ยว
อะไร
เมื่อกี้อะไรเรื่องจริงอะไร
อันนี้คือศิษย์เก่าอันนี้คนนี้ของจริง
ใคร
ใคร
พี่เอลโอรสใช่ไหมฮะ
คนละโอรส
เอาคนละโอรสเหรอ
โรงเรียนโอรสแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับแอลโอรส
อ๋อโอเค
เอาอย่างนี้
อาจารย์อะ
ก่อนที่จะเลยเถิดไป
ฮะ
อาจารย์เขาถามว่าพวกคุณเป็นใครอยู่ๆก็ยืนจับไมค์พูดโปงปางโปงปางอย่างนี้
อ๋อ
คนไม่รู้จักเนอะเขาก็ไม่ดูหรอกไอ้ใครว่ามายืนพูดต่อไปเขาจะมาตลกกับเราหรือเปล่า
นั่นนะสิ
แนะนำตัวก่อนดีกว่า เอาใครก่อนแนะนำตัวให้อาจารย์ฟังให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ชื่อผมนะ
ครับ
ถามว่าอะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อจริง
เอาชื่อจริงดีกว่าฮะชื่อจริงเนาะ
ชื่อจริงชื่อเล่น
เอาชื่อจริงไง
ก็ชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อจริงครับ
ก็จริงๆอ่ะชื่อเล่นอ่ะกูชื่อไอ้จริง แต่ชื่อจริงๆกูชื่อนายเล่น
อ๋อเป็นคนวกวนหรือว่าที่บ้านผมเรียกคนกลัวส้นตีน
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ครับ
พ่อแม่ก่อนตั้งนี่เมาอุหรือเปล่า
นี่คุณชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อปังปอนเป่าเปี่ยวเยี่ยวปั๊มเจ็ตครับผม